อือหือทุกคนดูครับมันมันมันมีอะไรอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน เหมือนจะเป็นลูกอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้กันนะ นี่ครับทุกคน เหมือนจะเป็นทุเรียนนะครับครับทุกคนครับใครเอาทุเรียนมาไว้แถวนี้เนี่ย แถวนี้ก็ไม่มีใครนะครับทุกคน
Run.
เอาละทุกคน เรามาคืนเขากันแต่ว่าวันนี้ครับเหมือนทุเรียนอันนี้มันจะยังไม่สุกนะครับแต่ผมมีวิธีทำให้มันกินได้วันนี้ผมจะมีคำตอบให้ทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับเราจะมาดูวิธีการกันนะครับ นี่ครับทุกคน วิธีการทำของผมนะครับก็คือต้องใช้ปี๊บหนึ่งอันนะครับกับฟางนะครับฟางกองนี้ครับที่ผมได้เตรียมมานะครับวิธีการทำก็คือเอาปี๊บเนี่ยครับครอบลงไปเลยนะครับครอบไปอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้ฟางนะครับกบ รอบๆ เราฟางกบแบบนี้เลยนะครับ กบเยอะๆเลยครับ กบไม่ให้เห็นปี๊บเลยนะครับ อ่าทีนี้ทุเรียนเราก็อยู่ในกองนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราต้องจุดไฟครับรอบๆกองเลยเอาละครับวิธีการจุดของผมนะครับผมจะใช้วิธีของยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับวิธีการใช้ไม้ปั่นไฟนะครับ นี่ครับอันดับแรกนะครับทุกคนต้องหากิ่งไม้ก่อนเลยนี่ครับนี่ครับเราก็หากิ่งไม้แถวนี้นะครับ นี่เลยทุกคนเอาไม้สักสองอันนะครับ การใช้ไม้ครับเราก็เอาไม้นี้เราแล้วเอานี้ปั่นพอปั่นมันก็จะมีประกายไฟจุดขึ้นมาใบไม้แห้งสักใบหนึ่งแล้วเราก็มานั่งปั่นกันเอาละครับเราก็เอาไม้มาลองอย่างนี้ครับแล้วเราก็ปั่นเลยครับวางดีๆครับแล้วปั่นปั่น
Hey, what happened?
อ่าทุกคนครับผมปั่นไฟติดแล้วครับโอเคพอไฟพอไฟเริ่มติดแล้วนะครับเราก็เอาไฟไปจุดที่กองนะครับ ไฟมันไม่ติดอ่ะทุกคนครับเหมือนมันจะไม่ติดนะครับแล้วผมเอาอย่างนี้เลยนะครับ จุดอย่างนี้เลยครับนี่ครับทุกคนจุดนี้อย่าอย่าอย่าจุดแค่จุดเดียวนะครับเราจุดหลายๆจุดนะครับจุดหลายๆที่นะครับ ก็น้องๆหนูๆที่ทำตามนะครับควรมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับเพราะว่าไฟมันอันตรายนะครับนี่ครับทุกคนครับไฟตอนนี้ท่วมเลยนะครับเราก็รอจนฝ่าไฟมันจะดับนะครับ นี่ครับทุกคนครับตอนนี้ไฟก็เริ่มดับนะครับเราจะทำแบบนี้ประมาณสามครั้งนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับไฟก็เริ่มดับเดี๋ยวเราจะใส่ฟางเข้าไปเพิ่มนะครับ เอาละทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราก็จะเขี่ยเอาฟางที่ไหม้ออกนะครับตอนนี้คือร้อนมากรอบๆกองนะครับตอนนี้รอบๆคือร้อนสุดๆเลยนี่ครับทุกคนดูนี่ปี๊บข้างในนะครับข้างในปี๊บก็จะมี ทุเรียนที่เรา เผาไว้นะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะเอาปี๊บออกนะครับทุกคนมาดูพร้อมกันครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับทุกคนโอ้โห ตอนนี้ครับดูครับทุกคนลองสังเกตใกล้ๆนะครับ มันเริ่มปีออกเลยครับตอนนี้ก็ไหม้ทั้งลูก นี่ครับทุกคน ดูใกล้ๆนะครับเหมือนเปลือกมันจะ ปีออกนะครับอันนี้ก็คือสัญญาณบอกนะครับว่าใช้ได้แล้วนะครับเอาละครับถ้าใครที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับก็แปลว่าผมทำสำเร็จนะครับถ้าทำไม่สำเร็จก็แปลว่ามันไหม้มันกินไม่ได้นะครับ เอาละครับทุกคน นี่ดูใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มฉีกออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับโอ้โหกลิ่นมาแล้วครับจังหวะนี้กลิ่นมาครับ นี่โอ้โหเหลืองมาก ดูโอ้โหทุกคนมันดูแบบชุ่มฉ่ำกว่าเดิมนะครับโอ้โหดูจาก ที่ใช้ช้อนเคี่ยวก็รู้เลยว่าเนื้อน่าจะนิ่ม แบบน่ากินมากเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับแล้วเนื้อดูนิ่มมากครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับ หืม นิ่มมาก อันนี้คือทุเรียนดิบนะครับแต่ว่าเรามาอบฟางนะครับอร่อยมากครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนลองมากเลยอ่ะมันแบบมันจะหวานหวานมันๆนะครับเราจะลองให้คนอื่นลองชิมดูนะครับเอานี่ลองลองลองชิมดูว่ามันเป็นไง กลิ่นกลิ่นนี่แทบแทบไม่มีเลยนะ
แต่กลิ่นกลิ่นหอมกว่าเดิม เรียวเรียวหนึ่ง
เอาละครับทุกคนอร่อยมากนะมันแบบมันจะมันมันหวานหวานมันเหมือนกินมันอ่ะเนี่ยคือถ้ามันดิบก็คือคือมันจะไม่คือมันจะไม่มีรสชาติหวานนะแต่นี้แบบทั้งหอมทั้งหวานเลยครับนี่ครับทุกคนครับอันนี้คือทุเรียนอบฟางนะครับอันนี้มันไม่ใช่ทุเรียนย่างนะครับเป็นทุเรียนอบฟางนะครับเปลือกเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ จะไม่ไหม้เกรียมๆแล้วก็มันจะแตกนิดนึงนะครับนี่ครับวันนี้ทุกคนดูเนื้อข้างในครับ เหลืองอร่ามมากครับดูน่ากินแล้วก็เนื้อนี่ก็จะนิ่มๆนะครับอันนี้คือทุเรียนดิบนะครับที่เอามาทำนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ไปลองทำดูกันได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ้านไร่หมอนทองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ